เจษตอบชัดสาเหตุ unfollow วิว เพราะสาเหตุนี้เหตุผลนี้ สาเหตุนี้ unfollow วิว และก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมายอมรับว่าปิดฉากรักเลิกลากับวิว วรรณรทไปแล้ว เมื่อล่าสุดก็มีชาวเน็ตเห็นว่าเจ้าตัวนั้นก็ได้กดดันและ unfollow ของสาววิวอีกด้วย แต่หลังจากฝ่ายสาวหญิงนั้นก็เป็นฝ่ายที่ unfollow ไปก่อน หนุ่มเจษนั้นปิดเปิดเผยว่าที่เหตุผลผมว่ามันเป็นเรื่องการทำอะไรที่ให้มันชัดเจนทั้งครับ และในตอนนี้เรื่องการ move on และก็พร้อมกับมีคนใหม่ไม่นะครับ และผมก็รู้สึกว่าว่าเป็นช่วงเวลาที่เราโฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัว และโฟกัสกับตัวเองมากกว่า แต่แบบนี้ก็มีความสุขอยู่แล้วครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็วิวนั้นก็ให้สัมภาษณ์ว่าได้ดูไม่ได้ดูแต่ก็ไม่ได้ละเอียดมาก แต่ก็เพราะว่าอย่างที่ผมอย่างที่ผมตอบไปแล้วว่าเขาจะตอบอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ผมตอบก็ผมไปที่ยืนยันและว่าผมไม่ได้ตอบในมุมมองของผมและความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว และส่วนตอนนี้ต่างคนต่างก็น่าจะดูแลตัวเองและถือว่าคนก็ได้พูดมุมมองของแต่ละตัวตนเองออกไปหมดแล้ว